เคยมาที่นี่มาก่อนเหรอคะ
เคยมาครับ เราเลิกกับแฟนที่นี่ด้วยแต้ว
เฮ้ย ทำไม insight อะตกใจไม่คาดหวังคำตอบนี้เลยค่ะ การที่เราได้เริ่มทำงานแล้วเราก็เรียนรู้อะไรจากการทำงาน เมื่อก่อนมันจะเป็นแต้วจะเป็นคนที่แบบเหมือนกับ พลาดไม่ได้ผิดไม่ได้เครียดตลอดอะไรอย่างเงี้ยพอเราเริ่มเรียนรู้การทำงานมากขึ้นว่า เอ้ยเราโง่ได้เราผิดได้เราเจ๋งออกที่เราจะบอกว่าเราไม่รู้เฮ้ยเราต้องเป็นคนที่แบบ อยู่ในทำนองคลองธรรมแบบเรามีภาพแบบนี้ที่ทุกคนเหมือนแบบคิดอยู่นะว่าเราต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเริ่มรู้สึกว่า เอ้ยมันไม่มีความสุขแล้วอะต้องหาคำตอบใหม่แหละว่าเราทำทุกวันนี้ไปเพื่ออะไรซึ่งถามว่าทุกวันนี้มันแบบ โล่งแล้วไหมมันก็ยังด้วยสิ่งที่มันมีอยู่แล้วอะพอเรามีสิ่งนี้มา balance อะมันก็จะค่อยๆแบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่า โอเค มัน happy ได้นะกับความท้าทายหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากครับที่มาให้เกียรติรายการ
อ๋อขอบคุณที่ชวนเหมือนกันค่ะ
คือเอาจริงๆมันคง improvise อ่ะเพราะว่าแบบเอ็มฟังมาทุกสัมภาษณ์แล้วความจริงเดิมมันชื่อรายการ Day Off คือมันควรจะแบบ
อืม
เฮฮาไปเลยแต่จากที่ศึกษามารู้สึกว่าแต้วเป็นคนเข้มข้นนิดนึงนะ
เข้มไหม
คือไม่ได้เป็นคนจะแบบโยนมุกแบบสีเหลือง yellow
อ๋อไม่โบ๊ะบะไม่โบ๊ะบะค่ะไม่โบ๊ะบะ
มันไม่โบบะอ่ะ แบบ ดูออกป่าว่าเขิน
นี่ก็เขินเหมือนกัน
ขอแก้ว something มันจะได้มีเหมือนมีอะไรไปจับจะได้ไม่เขิน
ขอน้ำเปล่า
ไว้แก้เขิน
ขอจับมือทีนะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว
ดูละครบ้างไหมคะ ไม่เคยสักเรื่องหนึ่งในชีวิต
เรื่องสุดท้ายที่ดูคือ
บุพเพ ไม่
นี่คือแบบเรื่องที่มันยากมากสำหรับผมคือเหมือนแบบไ
ไม่เคยดูเลยเหรอ
ข้างหลังปกติได้เลยนะครับ
ม่เคยดูเลยครับละคร
ทำอะไรได้หมดเลย
ดูหนังดูข่าวเป็นแบบ
อืม
คืออย่างแต้วดังจากนาคีเนี่ยรู้แบบรู้เพราะว่าจากข่าวเลยแบบศึกษาจากเหมือนปรากฏการณ์อะไรเงี้ยว่าแบบ
อืม อืมอืมอืม
นาคีดังมากเป็นหนังเป็นละครที่ดังเรื่องแรกๆในยุคดิจิตอลทีวี
อ่าอ่าอ่า
ถัดมาก็เป็นบุพเพ
อ่า
อะไรเงี้ยเพราะว่าเราศึกษาสื่ออะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่าโอเคค่ะ
แต่ว่าไม่เคยศึกษาในมุมแบบ ไม่เคยดูอ่ะไม่ได้ดูอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าโอเคเพราะว่า
ค่ะ
ก็จะได้ไม่มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับความเป็นเจ้าแม่นาคีเลย
อืม
จะเป็นพิธีกรที่ เมื่อกี้น้องมาถามเลยบอกให้แซวเรื่องล็อกเก็ต เราก็แบบ
อ๋อล็อกเก็ตคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
แบบพี่จะไปแซวเขาได้ไงพี่ไม่รู้เรื่องบริบทไม่รู้
<laughs>
บริบท background อะไรทั้งสิ้นเลยอะไรเงี้ย ที่เรา ไม่เข้าใจวงการบันเทิงจริงๆนะ
เออ
แต่ว่าเราคิดว่ามันดีขึ้นแล้วก็คือว่าดราม่าที่แต้วเจอไอ้พวกแบบ ถือขวดเบียร์
อืม
เต้นลง โซเชียลมีเดีย
อืม
มันตอนนี้มันดีขึ้นยังฮะหมายถึงแบบเราได้สัมผัสหรือยังว่าคน ดู audience ใดๆเขาแบบ เขาเข้าใจมากขึ้นแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าเขาก็พยายามเข้าใจมากขึ้นแล้วนะจากแบบอาจจะด้วยความที่มีการสัมภาษณ์อย่างเงี้ย แล้วก็เขาได้เห็นreact ของเราแบบ ความคิดทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเออมันก็มีอีกด้านหนึ่งที่แบบเราไม่ต้องไปคาดหวังให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็ได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนอื่นยังไม่ได้ถามเลยว่า คือถ้าเจอกันแบบฝรั่งก็อยากรู้ว่า how are you
อ่าฮะ
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับชีวิต
ช่วงนี้ก็ยังเรียนรู้อะไรใหม่ๆเรื่อยๆอยู่ค่ะหมายถึงแบบอย่างที่บอกเมื่อกี้ มันเป็น ช่วงที่เราได้กลับมาทำงานหลังจากโควิด แต่ว่าโควิดอะมันแบบ มันค่อนข้างเปลี่ยนอะไรเราไปเยอะมากเลยอะก็เลยยังเป็นช่วงเหมือนแบบกำลังปรับตัวอยู่ ในการกลับมาทำงาน ใช่
เหนื่อยไหม
เอ่มก็นิดหน่อย แต่ว่าก็โอเคคิดว่าจะค่อยๆค่อยๆโอเคขึ้นใช่
เหนื่อยนิดหน่อยนี่คือเหนื่อย
เหนื่อยกับการแบบหาความลงตัวในตัวเองอะไรเงี้ยที่แบบเราจะกลับมายอมรับ การทำงานแบบ full time ซึ่งมันเหมือนมันเคยเป็นเรื่องปกติของเราแต่ว่าตอนเนี้ยมันแบบ ยังหาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าวงการ ละครนี่คือโควิดนี่คือปิดสวิตช์เลยจริงๆ
ชัดดาวน์ใช่ใช่
ทุกอย่างเป็นศูนย์ นี่คือเก็บทุกคำถามที่อยากถามไว้ก่อนไว้ในหัว
โอเคค่ะโอ้นี่ยังไม่ได้ถามเลยเหรอคะ ยังไม่ได้ถามเลยเหรอคะ
เราจะไปที่ Time and Space ถูกป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ไปดูกันว่าที่ทำงานเป็นยังไงแล้วก็ไปชวนแต้วคุยเต็มๆกับบทบาทการเป็นผู้บริหารการทำธุรกิจ
ค่ะ <laughs>
<laughs>
เคยมาที่นี่มาก่อนเหรอคะ
เคยมาครับ เราเลิกกับแฟนที่นี่ด้วยแต้ว
เฮ้ย ทำไม insight อะตกใจไม่คาดหวังคำตอบนี้เลยทำไม
ตอนนี้โอเค
แอบขอเกาะนิดนึงนะคะเพราะว่าบันไดชันมาก
ได้เลย จังหวะนี้ถ้าเป็นคน ดูนาคีคงเล่นมุกได้แล้วเนาะ ว่าแบบต้องมีฤทธิ์อะไรทุกอย่าง
อย่างเต้าเล่นเล่นนาคีเนี่ยแบบจบไปแล้วคนก็จะชอบมาถามอะว่าแบบเจออะไรหรือเปล่าแล้วเขาก็คาดหวังความตื่นเต้น จากแบบว่าสิ่งที่แต้วเจอแบบคงแบบว่าหุ้ย
อืม
เจอนู่นนี่สิ่งมหัศจรรย์อะไรอย่างเงี้ยแต่แต้วก็ไม่เคยเจอเลยแต้วทำให้เขาผิดหวังตลอดเลยอะแล้วรู้สึกแย่จัง เราอยู่ในวงการมาประมาณระยะหนึ่งแล้วอะ
อืม
แต่อยู่ดีๆก็แบบสิ่งเนี้ยทำให้หู คนอีสานแบบรอต้อนรับเราเป็นแบบ พันๆหมื่นๆคนอย่างเงี้ยช็อกนะ
อืม คือมันคนละเลเวลไปอีก
ใช่ใช่มันเหมือนแบบ
ได้เนาะโอเค
อุ้ย เราไม่คิดเลยว่าการเป็นนักแสดงมันจะพาเรามาในจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเราว่าแต้วน่าจะคือชีวิตน่าจะมีอะไรให้เลือกทำเยอะไปหมดเนาะทำไมถึงเอา3 step แล้วกันแบบเรียนจบสถาปัตย์แล้วเป็นนักแสดง
อืม
และจากนักแสดงทำไมเริ่มมาช่วยทำ Waking Bee แล้วก็โปรเจกต์นี้
อืม อืม
ซึ่งเอ็มว่าก็ใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะ
มันเป็นโอกาสที่เข้ามา แล้ว เราก็ ไม่เคยเป็นคนมั่นใจในตัวเองเลยว่าฉันเก่งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเราไม่เก่งอะแต่ว่าพอมันมีโอกาสเข้ามาตั้งแต่เป็นนักแสดงเนี่ยเราก็ลองทำส่วนเรื่อง การที่เรียนสถาปัตย์เนี่ยมันเหมือนแบบตอนเด็กๆเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเราแบบอยากเป็นอะไรแล้วเราจะเป็นอะไรได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเราก็เห็นตัวเองในแง่ของการเป็นแบบ creator อะไรเงี้ยแบบชอบออกแบบ
อืม
ตอนเด็กๆต่อเลโก้นู่นนี่นั่นวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คิดว่าเราเห็นภาพตัวเอง ที่เราน่าจะ joy ในการเข้าไปเรียนคณะนี้อะไรเงี้ยเราก็ทำงานไปด้วยเพราะเรามีโอกาสได้เข้ามาเป็นนักแสดงเนาะ เรียนจบปุ๊บมันก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อว่าเราจะไปสายไหนอะไรเงี้ยแต่เหมือนเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราได้เข้าไปเหยียบทำงานแล้วอ่ะมันก็เหมือนเป็นอาชีพที่มันก็มี income กลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็โอเคงั้นเราก็ go way นี้แต่มีอยู่ช่วงนึงนะที่แบบไปลองฝึกงานไปทำไปนู่นไปนี่ไปแบบเป็นสถาปนิกดีไซเนอร์ draft แบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างฝืนเราเหมือนกันอะในเชิงที่แบบเฮ้ยต้องนั่งอยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องการเวลาทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นสถาปนิกมันก็ต้องทำงานแบบ เป็นทีมแล้วเราไม่ได้มีเวลาให้เขาขนาดนั้นเราก็ สุดท้ายก็ค่อยๆ fade มาไม่ได้ทำสถาปนิกต่ออะไรเงี้ยก็ ทีนี้ก็ยาวรู้ตัวอีกทีก็เล่นละครมา เกือบ20 ปีแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มองหาว่าเอ้ยเรา ความสามารถแบบเราที่เราคิดว่าเอ้ยเราไม่ได้เก่งเนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างอีกตอนนั้นก็จะมีนักแสดงแบบอุ้ยทำเสื้อผ้าทำนู่นทำนี่อะไรกันอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าเราทำจะได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เรียน ดีไซน์เสื้อผ้าไม่ได้เป็นดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราค่อนข้างแบบ obsess กับการแบบ แก้ pain point มาแบบตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานอะไรต่างๆอะไรเงี้ยมันก็เลยมาลงตัวที่การเป็นทำ active wear เพราะมันเหมือนกับมันมีโจทย์ของมันอยู่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อะไรก็ได้นะมันต้องแบบ
อืม
กระชับ ยืดหยุ่นต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยตอนนี้ก็เป็นอีกความท้าทายที่ว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่นะห่างมาจากงานสถาปัตย์เยอะมากแล้วเราจะมา
อืม
ทำอะไรตรงนี้ได้บ้างกับ Time and Space อะไรอย่างเงี้ย
สงสัยอย่างหนึ่งที่บอกว่าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่ไหมทุกวันนี้
มันมีคนเก่งกว่าเราอะแบบในทุกๆอย่างที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แค่แบบรู้สึกว่า ดีจังที่แบบเขาเป็นอย่างนั้นแล้ว แบบเราจะทำได้ครึ่งนึงของเขาไหมอะไรเงี้ยถ้าเราพยายามเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นแบบนี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าคนนอกมองเข้ามาก็คงแบบฮะ แต้วไม่เก่งมันดูเป็นสิ่งที่
คนจะหมั่นไส้นิดนึงอะแต่ว่ามันคิดอย่างนั้นจริงๆอะมันจะแบบรู้สึกว่า เรายังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาเลือกเข้ามาทำงานสักอย่างหนึ่งเนี่ยคิดมีปัจจัยอะไรบ้างเช่นว่าตอน Waking Bee คือโอเคมันได้ดีไซน์
ความสนุก
สนุกเลยใช่ป่ะ
ความแบบรู้สึกว่า รู้สึกแบบมองเห็น ภาพสุดท้ายแล้วก็รู้สึกสนุกระหว่างทางอะถ้าเรามองเห็นว่ามันจะทำให้เราแบบ เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็จะทำมันแค่นั้นนะคะ มันเริ่มจากเหมือนแต้วก็เป็นคนหนึ่งที่ ดูตลาดบ้านมาตลอดอะไรเงี้ยชอบไปดูแบบ บ้านตัวอย่างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่า มันมีความแบบขาดขาดเกินเกินบางอย่างอะไรเงี้ย ในแง่ความต้องการของเรานะเราก็เลยแบบ assume ไปว่าคนอื่นก็น่าจะคิดเหมือนกันมั้งอะไรเงี้ย
อืม
ความต้องการของคนที่เขาอยากได้ private residence ราคาประมาณเนี้ยมัน beyond ไปกว่านั้นอะไรเงี้ยในแง่ของ space ในแง่ของ location ต่างๆซึ่งเราตีความออกมา
อืม
เห็นความสำคัญของทั้ง time และ space คือการที่เราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีมันต้องมีทั้งคุณภาพของเวลาแล้วก็คุณภาพของพื้นที่
อืม
คุณภาพของเวลาจะตีโจทย์เป็นอะไรได้บ้างก็คือ location location ที่มัน ล้อมรอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายก็คือกลางเมือง แล้วก็ในแง่ของ quality of space มันก็คือการที่แบบเรามีพื้นที่มากพอที่เราจะมีสวนจริงๆ ไม่ใช่แค่สวนแบบ vertical garden ใน urban house ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือแบบพื้นที่มากพอที่มันจะสามารถให้ความเป็นส่วนตัวของคนในบ้านได้ มีส่วนที่มันแบบโอเค
อืม
private space มี semi private มีนู่นมีนี่ ให้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ อย่างหนึ่งตอนที่เริ่มทำมันก็จะแบบมีคนถามแบบหูขายได้หรออะไรอย่างเงี้ย แต่เนื่องจาก Open Box เขาเห็นหน้าลูกค้าไง เขาเห็นอยู่แล้วว่า คนแบบนี้อาชีพแบบนี้อายุแบบนี้
อืม
เป็นใคร แล้วความต้องการเราคืออะไรเขาแบบเนี่ยนั่งคุยกันอย่างเงี้ย
อืม
มันมีอ่ะ แต่มันแค่ไม่มี ยังไม่มีแบบมากพอให้พอจะเป็นทางเลือกให้เขาได้
อืม
เราก็เลยเลือกที่จะโอเคไปทำกัน
อืม ทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ยเอ็มว่าหลายๆคนที่ เรียนอยู่หรือเพิ่งจบใหม่ๆคงมองพี่แต้วว่าโอ้โหความเจ๋งอย่างหนึ่งก็คือทำหลายอย่างกล้าที่จะเข้าไปสู่ boundary ใหม่ๆในชีวิตความเป็นคนอะไรของแต้วที่ทำให้แต้วทำอะไรได้หลายอย่างขนาดนี้ ร้องเพลงนักแสดง Waking Bee Time and Space
การที่เราได้เริ่มทำงานแล้วเราก็เรียนรู้อะไรจากการทำงาน เมื่อก่อนมันจะเป็นแต้วจะเป็นคนที่แบบเหมือนกับ พลาดไม่ได้ผิดไม่ได้เครียดตลอดอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนพอเราเริ่มเรียนรู้การทำงานมากขึ้นว่า เอ้ยเราโง่ได้เราผิดได้เราเจ๋งออกที่เราจะบอกว่าเราไม่รู้ แล้วเราก็ วันนี้เราไม่รู้แต่ว่าพอเรารู้แล้วว่าเราไม่รู้เราก็จะรู้ในวันถัดไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ถ้ามันคิดแบบนี้ได้มันก็ไม่ต้องกังวลอะไรเท่าไหร่ในการที่แบบจะลองไปทำอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนเป็นเด็กไทยที่แบบเรียนเก่ง ก็จะรู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันจะไม่ผิดพลาดเลย ได้ยินที่แต้วสัมภาษณ์ว่าเมื่อก่อนตอนเข้าไปห้องสอบนี่คือแบบลบแล้วลบอีกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่กล้าส่งข้อสอบนั้น
ใช่
มันดีขึ้นได้เพราะอะไรตอนไหนอย่างไรบ้างครับว่าแบบเฮ้ยชีวิตมันไม่ใช่ขาวดำอะชีวิตมันกลมๆเทาๆ
อืม น่าจะตรงที่เป็น panic เนี่ยแหละมั้งเหมือนเราเริ่มรู้สึกว่า เอ้ยมันไม่มีความสุขแล้วแล้ว สิ่งที่เราแบบ ทำร้ายตัวเองอยู่เนี่ยเพื่ออะไรหรออะไรเงี้ยในความแบบ แลกมาด้วยอะไรหรอคำชื่นชมอะไรต่างๆแต่ว่าสุดท้ายเรามากดตัวเองขนาดเนี้ย ไปทำไมแล้วถ้า วันหนึ่งเรา ตายไปในอีกไม่กี่นาทีนี้เราจะไม่มีความสุขเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะต้องหาคำตอบใหม่แหละว่าเราทำทุกวันนี้ไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยมันก็เลยค่อยๆเจอว่าอ๋อตรงนี้ไงที่เราติดอยู่ ซึ่งถามว่าทุกวันนี้มันแบบ โล่งแล้วไหมมันก็ยังมี nature เดิมๆที่เรายังแบบพาตัวเองไปในจุดที่แบบ ต้องไม่ผิดต้องไม่อะไรเงี้ยอยู่แต่ด้วยสิ่งที่มันมีอยู่แล้วอะพอเรามีสิ่งนี้มา balance อะมันก็จะค่อยๆแบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่า โอเค มัน happy ได้นะกับความท้าทายหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
เรื่อง Panic Attack ขออนุญาตถามแล้วกัน
อืม ค่ะ
ตอบเท่าที่สบายใจ
สบายใจมากค่ะ <laughs>
นานยังครับ ที่รู้ว่าเราเป็น
นานแล้วค่ะประมาณแบบเกิน5ปีค่ะ
คนคงถามคำถามกับแต้วเยอะเนาะแล้วคนที่ไม่เป็นจะไม่เข้าใจว่าเฮ้ย
อืม
สวย perfect ฐานะดีชีวิตร่ำแบบ มันจะมาได้ยังไง
ก็เพราะอย่างนั้นมั้งหมายถึงไม่ใช่ว่าสวยนะแต่หมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเป็นคนที่แบบ อยู่ในทำนองคลองธรรมแบบเรามีภาพแบบนี้ที่ทุกคนเหมือนแบบคิดอยู่นะว่าเราต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ โดยรอบมันพาเราให้เราคิดว่าเราต้องเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าผิดไม่ได้ผิดไม่ได้ห้ามผิดห้ามผิดจนแบบมันแบบเนี่ย โลกจะแตกแล้วแบบอาการมาคือเราคิดว่าเราโอเคไงคะ
อืม
แต่ว่าร่างกายมันบอกว่ามันไม่ได้นะจนมันมีอาการต่างๆที่แบบเตือนเราแล้วว่า
อืม
ยูทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้คิดแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวจะแบบ มันต้องหยุดแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบ อ่ะ เริ่มเข้าใจว่ามันคือแพนิค เริ่มแบบหาต้นตอหาที่มาเราจะแก้ให้มันหายไปได้ยังไงพอยิ่งจะแก้ก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกแบบมันเหมือนแบบเด็กเอาแต่ใจที่จะแบบต้องหายไปเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ inception เข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบอ่ะ
อืม
ค่อยๆค่อยๆรักษาค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ เริ่ม เข้าใจว่ามันเกิดจากความแบบไม่ปล่อยวางของเรา
อืม
ความผิดไม่ได้ความอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ค่อยๆ work กับตัวเองว่าโอเค เราพึ่งยาอย่างเดียวไม่ได้นะสุดท้ายแล้วมันคือการที่เราต้องเข้าใจตัวเองเข้าใจ nature ของเราแล้วก็แบบเปลี่ยนความคิด
อืม
วิธีคิดใหม่
ตอนนี้โอเคใช่ไหมแบบ as of now comfort
โอ เค โอเคมาก
สบายใจทุกอย่าง
มันคือมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบวิธีคิดด้วยอ่ะมันพอเริ่มออกกำลังกายแล้วเราเริ่มรู้เลยว่ามันคือแบบการ balance ในเรื่องของสุขภาพการนอนการแบบ ออกกำลังกายมันเพื่อแบบ balance ฮอร์โมนของเราอะค่ะ
อืม
มันดูเป็นแบบ abstract อะแต่จริงๆมันมีแล้วมัน work อยู่ในร่างกายเราจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
พอเราทำมันมากๆมันกลายเป็นว่าเรา sensitive เลยว่าเอ้ยถ้าเราไม่ balance ปุ๊บอะมันแบบมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมขอบคุณมากที่แชร์ฟังเพราะว่าคนน่าจะยุคนี้เอ็มทำข่าวก็จะรู้เลยว่าตัวเลขมันเยอะขึ้นจริงๆแล้ว
ได้ค่ะ
มันคือการ normalize อะการทำให้เฮ้ยเป็นเรื่องปกติเล่าให้เพื่อนฟังได้นะเล่าให้คนที่เพิ่งเจอกันฟังได้นะมันเป็นเรื่องเหมือน
อืม อืม
บอกว่าไปฉีดวัคซีนมาแล้วก็มีไข้อะไรอย่างเงี้ย
มันเบาขึ้นด้วยนะกับการที่เราแบบบอกคนรอบข้างว่าเราไม่ปกติอะ
อืม
มันก็คืออีกหนึ่งความท้าทายหนึ่งที่ว่าคุณกล้าจะดูไม่ปกติในสายตาคนอื่นอะ
อืมอืม
แต่ว่ามันก็ช่วยตัวแต้วด้วยในการที่แต้วแบบแชร์
ทุกวันนี้แต้วมีความสุข ในชีวิต ระดับไหนอ่ะ
ก็สุขนะแบบ ถ้าเป็นพัดลมก็เบอร์3อยู่ได้อยู่ ดีค่ะมันก็ เราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องยิ้มตลอดเวลาแต่ว่าสุดท้ายมันคือการที่เราแบบ
อืม
ทุกข์แล้วเราไม่ไปเพิ่มเชื้อไฟให้มันอะ
อืม
เหมือนอยู่กับความทุกข์นั้นได้และเชื่อว่ามันจะมีวันที่ดีและหรือโมเมนต์ที่ดีต่อไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพราะว่าคือถ้าเราคาดหวังแต่ว่าเราจะต้องสุขอะเราต้องผิดหวังกับมันแน่นอน
อืม
เพราะว่าเราอยู่กับ ความไม่แน่นอนเดินออกไปอาจจะรถชนอะไรก็ได้อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบ เออ มองความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยไม่ได้แบบอยู่กับ ความ perfect อะไรที่มันไม่มีอยู่จริงอะไรเงี้ยค่ะ
คือนี่เอ็มแบบดูคลิปแต้วมาแบบ6 ชั่วโมงอะเมื่อวานนี้
สารคดีเหรอ
<laughs> ซึ่งมันคือเรื่องปกติเพราะว่าเราต้องทำกันบ้านไง
ทำการบ้านเออเออเออ
มันคือแบบ The Cloud
โอ้ยรู้สึกเปลืองเวลาชีวิตคุณเอ็มมากเลยอะ
<laughs> ไม่เป็นไร มันคืองานไงเหมือนแบบมันก็เหมือนแต้วศึกษาเรื่องผิวไม้อะไรเงี้ยมันก็คืองานแบบดู
โอเค เออเออเออ
The Cloud ดู Woody ดูน้าเน็กดูแล้วก็แต่ว่าทุกครั้งที่บอกน้องๆคือเวลาสัมภาษณ์คือว่าดูเสร็จปุ๊บ แล้ว ต้องลืม เหมือนว่าทำความรู้จักเขาแล้วแต่เวลาไปเจอหน้าเขาก็คือคุยแบบปกติ
อ่า เหมือนกันเลยอะ
ถามแบบ how are you
อ่าค่ะ
ปกติอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็อยากถามว่ากับ เรื่องของคุณพ่อ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นเหมือนแบบ ภูเขาใบใหญ่ที่ผ่านมาของชีวิตแต้วใช่ไหม
อืม อืมอือฮึ
ตอนนี้เป็นยังไงแล้วบ้างครับ
ตอนนี้ดีขึ้นมากเลยค่ะ ตอนแรกเลยอะรู้สึกว่า โอเคสบายเพราะว่า พ่อเตรียมพูดเรื่องของการแบบ จากลากันมาตลอดจนเป็นเรื่องปกติ
อืม
แล้วเราก็ขอบคุณพ่อมากที่เหมือนสอนเราตอนนั้นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราโอเค แต่เอาจริงๆอะพอ มันเจอจริงๆแล้วผ่านเวลาผ่านไปอะ มันเริ่มแบบ รู้สึก ไม่โอเค
อืม
ในเชิงที่แบบว่าเฮ้ย นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วมันดิ่งเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเจอแบบ จะมาค้นพบความรู้สึกนี้ในเวลาที่มันผ่านไปแล้วคิดว่าโอเคมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ คุยกับจิตแพทย์คุยกับอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราไม่อยากวนอยู่ในอ่างคุยกันเองในครอบครัวเราไปถามคนที่เขาเป็นกลางดีกว่าว่ามองสถานการณ์นี้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วแบบคิดว่าความรู้สึกเราแบบนี้
อืม
มันจะ มันจะคิดอะไรยังไงได้อีกที่จะทำให้เราไปต่อได้สิ่งที่ทำที่ไม่รู้ว่าตัวเองทำ และทำมาตลอด ในช่วงที่เราคิดว่าเราโอเคก็คือการพยายามแบบแทนที่พ่อ เป็นแฟนให้แม่เป็นพ่อให้พี่ เราไม่ใช่แค่เราทำแม่ก็ทำใครใครก็ทำพี่ก็ทำแล้วแบบ
อืม
มันเหมือนจะฮีลนะแต่มันยิ่งเจ็บอ่ะมันยิ่งรู้สึกว่า
อืม
มันคือการกระทำที่เราไม่ยอมรับความจริงอ่ะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เรียนรู้มาแล้วก็รู้สึกว่าโอเค แล้วยังไงถึงจะไปต่อได้ก็คือแค่ยอมรับว่าโอเคเนี่ยแหละเรื่องจริงแหละอะไรเงี้ยแล้วก็มองให้เห็นภาพว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงแล้วเราจะโอเคกับมันไหม
อืม
เราจะไปในเวที่เราแบบรู้สึกแบบ ไม่ปลอดภัยแบบเนี้ยแบบได้ไหมมันก็พอเริ่มมองเห็นความจริงอะมันก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้อับจนหนทางขนาดนั้นนะมันก็เดี๋ยวมันก็จะมีเวของมันแหละแม่ก็จะมีวิธีดีลของแม่
อืม อืม
เราไม่ได้ต้องการไปแบบ ไม่จำเป็นต้องไปแบบแทนที่อะไรให้ใครเพราะว่า เราก็เจ็บปวดนะถ้าเราเห็นว่าแม่พยายามจะเป็นพ่ออะไรเงี้ย
อืม
เราคงเช็คเช่นเดียวกันที่แม่ก็คงไม่โอเคที่เห็นว่าเราพยายามไปเป็น แฟนแม่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะสุดท้ายแล้วแบบทั้งแพนิคทั้งเรื่องการสูญเสียแต่ว่ามันคือการ
อืมอืม
แบบ ปล่อยวางแล้วก็มองเห็นความเป็นจริงจริงๆอ่ะ
ขอบคุณมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกอย่าง
ขอบคุณมากเหมือนกัน เช่นกันค่ะ
นะครับ
ดีใจมากวันนี้ที่ได้มาคุยจริงๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
Workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้